วันนี้ผมเห็นคอมเมนต์คุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ถามเป็นความรู้หน่อยครับ อยู่ห่างจากจุดปล่อยสัญญาณได้กี่เมตรนะครับอ่าอันนี้ก็หมายถึงว่าสัญญาณ Wi-Fi ของเซเว่นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะ เป็นกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวกระจาย Wi-Fi ให้ทุกๆคนเนี่ยได้ใช้งานกันนั่นเองนะครับ ถ้าเราออกห่างจากจุดสัญญาณกระจาย Wi-Fi ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ มันห่างกี่เมตรนะ น่าสนใจทีเดียวนะครับ คอมเมนต์นี้นะ วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปพิสูจน์กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันห่างจากจุดกระจาย Wi-Fi เนี่ยได้กี่เมตรนะ เพราะผมก็ไม่เคยทดลองเหมือนกันนะ <laughs> ปกติก็จะเล่นอยู่ข้างหน้าเซเว่นอย่างเดียวนะครับ เดินไปไกลๆนี่ไม่เคยนะ เออ วันนี้มาลองดูกันดีกว่านะครับ ไปเลยนี่คือกล่องกระจาย Wi-Fi นะครับของเซเว่นนะครับ นี่แล้วผมก็เชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมให้ดูกันก่อนนะว่าผมเชื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเดินไปเรื่อยๆกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ยังมี Wi-Fi อยู่นะครับ ระยะห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่นะ สองเมตรเองนะครับอ่ะเดินไปอีกเรื่อยๆนะครับ ผมจะดูว่าสัญญาณมันยังอยู่ไหมอ่ะยังอยู่นะครับ นี่มาไกล ประมาณกี่เมตรก็ไม่รู้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเดินไปไกลอีกนะครับ เออนี่ก็ยังสัญญาณ Wi-Fi ยังอยู่นะครับ ยังมีให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสัญญาณหน่อยนะ สัญญาณยังหายไปแค่ขีดเดียวเท่านั้นนะครับนี่หายไปแค่ขีดเดียวนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็อยู่ห่างเซเว่นพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไกลกว่านี้อีกนะครับอ่ะลองดูนะครับ ผมจะเดินไปทางนี้เลย เดินออกห่างจากเซเว่นนะครับ แต่ว่าสัญญาณเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ ผมจะให้ดูก่อนอ่ะหน้าจอมันจะแวบๆหน่อยนะครับอ่าขออภัยด้วย นี่ผมเดินไปเรื่อยๆครับ โอเคหลุดแล้วครับ หลุดแล้วครับ หลุดแล้ว ตอนนี้สัญญาณ Wi-Fi ได้หลุดแล้วนะครับ ก็สัญญาณเซเว่นตรงนี้ในซอยเซเว่นนะครับ จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะนับก้าวกันดูนะครับ ว่าประมาณกี่ก้าวนะสำหรับการอยู่ห่างเซเว่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง นะครับ นี่ สี่สิบสอง เก้าครับ เออ ประมาณนี้นะ สี่สิบสอง เก้าครับ ถ้าทางที่ดีเนี่ยก็เล่นบริเวณเซเว่นนะครับ เป็นหลักนะ เล่นบริเวณเซเว่นเป็นหลักนะครับ หรือข้างในนะครับ เย็นๆนะ และการเชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยก็จะเชื่อมได้ครั้งละ เอ่อ เก้าสิบ นาทีนะครับ ต่อครั้งนะ ต่อการเชื่อมต่อหนึ่งครั้งนะครับ เชื่อมต่อได้ เก้าสิบ นาทีนะ สรุปแล้ว สี่สิบสอง ก้าวนะครับ สี่สิบสอง ก้าวจาก บริเวณเซเว่นจนไปถึงตรงนู้นนะครับเดินเข้าไปตรงนู้นเลยแล้วก็หลบหลบตึกไปนิดนึงก็หลุดแล้วครับสัญญาณหลุดแล้ว โอเคกลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับอืมประมาณ สี่สิบสอง ก้าวนะครับหรือตีเป็นเมตรนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเอ่อ สี่สิบสอง ก้าวเราเนี่ยกี่เมตรนะอืมเดี๋ยวลองหาข้อมูลกันนิดนึงนะครับอ๋อเขาบอกว่า สามเก้าเดินเท่ากับหนึ่งเมตรคุณผู้ชม <laughs> เท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมสามเก้าเท่ากับหนึ่งเมตร อ่าสามสิบเก้าก็เท่ากับสิบเมตร ประมาณไม่เกินยี่สิบเมตรคุณผู้ชมเอ้ยไม่เกินนะไม่เกินยี่สิบเมตรอ่าฮะเพราะผมนับได้ประมาณสี่สิบสองก้าวแล้วมันก็หลุดเลยนะครับสัญญาณ Wi-Fi หลุดเลยประมาณประมาณสิบห้าประมาณเอ่อสิบหก สิบเจ็ด เก้าเอ้ยประมาณสิบหก สิบเจ็ดเมตรครับ อ่ามาแต่ว่าไม่เกินยี่สิบเมตรนั่นเองนะประมาณนะฮะโดยประมาณนะครับระยะนี้เออก็เป็นความรู้ใหม่ๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาผมเล่น Wi-Fi เนี่ยในบริเวณเซเว่นนะครับผมก็ไม่เคยห่างจากเซเว่นเลยนะอืมไม่เคยห่างเลยก็เล่นอยู่ประมาณหน้าเซเว่นนั่นแหละพอใช้งานอะไรเสร็จดาวน์โหลดอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ เอ่อเลิกเลยแล้วก็กลับบ้านเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้เอะใจเลยว่าเออมันอยู่ห่างเท่าไหร่นะคอมเมนต์นี้ดีมากๆเลยครับแล้วก็น่าจะรู้คำตอบแล้วนะครับว่า อยู่ห่างประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง กร เรืองแสงด้วยล่ะสวัสดีครับบ๊ายบายกิ้วกิ้ว